อันนี้จะมาบอกวิธีการย้าย map ของ ARK นะครับ เวลาหาเซิร์ฟไม่เจอครับ อย่างอันนี้เป็นเซิร์ฟ FJ มันหาย เราไม่สามารถเข้าได้ตอน transfer อันดับแรกก็อัปโหลดไปก่อนครับ แล้วก็ไปเลือกเกิดแบบไหนก็ได้ครับ ที่ไม่ใช่ FJ ผมเลือก Island มันจะให้เกิด ให้เลือกเกิดนะครับ เราไม่ต้องเกิด กด ESC แล้วก็ไปที่ Exit Menu นะครับ ทำแบบนี้ตัวละครมันจะค้างอยู่บนคลาวด์ครับ แล้วเราก็กด Join ARK ครับ พอออกมาหน้าเมนูแล้ว แล้วก็เลือกที่เซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่น นี่ครับ FJ ขึ้นละ ก็คือมันไม่โชว์ในเสา transfer แต่ว่ามันโชว์ที่หน้าเซิร์ฟปกติ เอาไว้สำหรับการย้าย map แบบว่าเวลามันหาเซิร์ฟไม่เจอ อันนี้เป็นวิธีแก้ไขสำหรับตอนที่แอดมินไม่อยู่นะ แอดมินก็ไม่ได้ on ตลอด นี่ครับ มันจะให้เลือกตัวลง แล้วก็เลือกดาวน์โหลดตัวละครลงมาเลยครับ เลือกเตียงเกิดปกติ ในกรณีนี้พวกของที่เราอัปโหลดไปครับ มันจะไม่มาด้วย พวกแผ่น Element หรือว่าขยะบอร์ด เรากดพิมพ์ดาวน์โหลดครับ มันก็จะโหลดแผ่น Element ทุกอย่างมาปกติครับ ชาร์จด้วย โอเคครับ